ดีค่ะ เราได้พัก เราได้พักฮะจริงเหรอเนี่ยอุ้ยขึ้นจริงนะอะไรอยู่
ไลฟ์ใช่ไหมว่าเราได้พักเออ ก็บอกแล้วว่าไลฟ์ถ้าไม่ได้คิดว่าไลฟ์ไม่จริงวะ มันก็ไลฟ์จริงปะ มันไม่มีไลฟ์ปลอมหรอก สวัสดีครับ พวกเราไม่ได้มาเพราะ โชคแต่มาเพราะความเบื่อ
และความหิว
ใช่ อยู่กองถ่ายเรื่องอะไรคะ เรื่อง Summer Night ครับผม ซึ่ง กำลังจะปิดกล้องแล้ว เหลืออีกกี่คิวนะ หนึ่ง สอง สาม ใช่ปะ
สาม
สามคิวครับผมแต่ว่า
แต่เบรกวันเนี้ย
แต่แต่คิววันเนี้ย <laughs> อยากจะหยิบเบรกให้ดู
คือคือบทหนาขนาดเนี้ย ดูดิ
แต่เบรกวันเนี้ยไม่รู้ไม่ เอาจริงๆนะตีสี่อาจจะไม่เสร็จ
หกเช้าค่ะ
เนี่ยนี่คือปึกเนี่ยต้องถ่ายทั้งวันอะแล้ววันนี้เพิ่งถ่ายไป
ยังไม่ได้หน้าหนึ่งเลยปะได้แค่หน้าเดียว
คือปกติอะ breakdown มันจะประมาณแค่สองหน้าใช่ปะวันนี้อะหนึ่ง สอง ยังถ่ายไปถึงสองเลยนะนะสาม สี่ เบรกห้าเลยเหรอวันนี้ โอ้
สี่หน้าปะ
สี่หรือห้าห้า
ไม่นะมันคือเวลาเรียกอะ
ข้อชี้เหรอข้างหลังอะ
เออใช่ใช่
อ๋อเออ แต่สีหน้ามันก็เยอะอยู่ดี เอาดี ก็นั่นแหละ ก็ ไม่เป็นไรนะ พวกเราจะต้องเรียกว่าอะไร พวกเราจะผ่านพ้นมันไปได้ด้วยดี หรือเปล่าล่ะ
วันเนี้ย ไม่รู้เหมือนกันอะ
เอางี้เออวันนี้ไม่รู้เหมือนกัน
หกโมงเช้าหกโมงเช้าแน่เลยอะ
หกโมงไม่ได้พรุ่งนี้ฉันถ่ายต่อ
เออ
แกไม่มีเดี๋ยวฉันมี
ฉันมีเรียน
เบรกกินข้าวเลยพี่เต๋อเบรกกินข้าวเหรอพี่ โอเค โอเค เบรกเบรกเองโอเคได้
โอเคจบเก่งมาก
จบ ไม่นึกว่าเขาแข่งข้าว อะไรเนี่ย เจมลงพูดไลฟ์ต่อไอเจมเพิ่งลงจากไลฟ์เหรอ จริงเหรอไอเจมเพิ่งไลฟ์เสร็จเหรอ
อะไรอะ
สวัสดีค่ะ
ของรูนเหรอ
ของเอาเหรอมีฟุต
ใช่จ้าของแก
โอ
โอ้จังหวะอย่างเดียว
้
<laughs> จังหวะโคตรดีเลย
ไลฟ์อยู่
ฉันเห็นแล้วฉันเข้าไปดูเมื่อกี้
ขอบคุณทุกคนนะครับ ฟูดในวันนี้
อะไร
เปิดฟูดเลยแล้วกัน
อะไร
มีอะไรพูดมา พูดพูดออกมา
มีอะไรพูดออกมาใช่มีอะไรมีความในใจอะไรพูดออกมา
พูดออกมาอย่าอึกอักไปเลยอย่าทำให้คนอยากรู้
พี่เบลพูดแบบนี้เหรอ
พูดออกมา
เอ อ
พูด
โอเค
พูดออกมา
กล่องนี้เห็นแกกินนะครับ
เฮ้ย
ใช่
<laughs> หิวอ่ะ
อันนี้คืออะไร
ก็ไม่ได้ว่าอะไรเลยฉันก็หิวอุ้ย
เบรก
มีอะไรกินบ้าง
ป่านของดีแล้ววันนี้
สปาเกตตี้
แล้วก็อะไรเนี่ย สปาเกตตี้ กุ้งเหรอ กุ้งย่างมั้ง
กุ้ง lobster
ย่างกุ้งกุ้งย่าง
อะไรว่าไง
อ่ะเนื้อย่างของฉัน แล้วก็อะไรวะ กะเพราเคเสร็จฉันละวันนี้ประทังชีวิตอยู่แล้ว เนี่ยแล้ว มันน่ากินเหลือเกินก็กินนิดๆหน่อยๆแหละ พอดีปกติผมคุมกินอยู่แล้วไง ก็เลยมันไม่ค่อยอะไร เท่าไหร่ปกติชีวิตจะมีแต่ ข้าวเหนียวไก่ย่างแล้วก็ เรียกว่าอะไรวะข้าวปลาแซลมอนข้าวปลาย่าง ชีวิตมันอยู่แค่นี้เนี่ยแหละ พีมไม่ใช่ครับคนนี้ คนนี้ลูนนะครับผมและพี่มิวจอยไลฟ์พี่มิวครับ แกไม่ได้ กำลังเป็น เอ ดี อยู่ข้างบนเหรอ พี่มิวเข้ามาในไลฟ์ที่พี่ว่างเหรอ นะพี่มิวพี่มิวว่างเหรอพี่ ผมอะไลฟ์รอพี่อยู่นะไม่ได้กดดันนะแต่ไลฟ์รอเฉยๆนะ อ้าวพี่ปืนสวัสดีจ้าไม่เจอเลยเว้ยไม่เจอเลยเหมือนกันครับพี่คิดถึงคิดถึง นั่นแหละ ไปข้าวมาแล้วกินข้าวเลยดีไหมนะ อืมกินข้าวเลยแล้วกันไปทุกคนไปเจอกันบ๊ายบาย